สวัสดีกับทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในรายการของโลกแคสซิมิ่งนะครับกับผมโอ๊คนะครับซึ่งในวันนี้ครับเราอยู่กันในเกม GTA San Andreas Mod Mod skin นี่ครับ Mod skin Iron Man นะครับ นี่ครับแล้วก็อยู่กับ เขาเรียกว่าอะไรนะสูตรเนาะ มันจะได้เข้ากับการใช้สูตรไงถ้าผมลง Iron Man มา เดี๋ยว ลงก่อนนะครับลงจอดเลย ข้ามไปนะครับเราไม่สนใจกับ quest กากาพวกนี้นะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวจะบินไปตรงระฆังกันนะครับอยากรู้เหมือนกันมันมีอะไรเธอถึงขึ้นเป็นระฆังงั้น ถืออะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  โอเคนะครับผม ตรงนี้หนาวจน โอเคแล้วก็มาถึงจุดที่เรา มาร์กไว้ฮะโอเค เข้าไปเลยนะครับอยากรู้เหมือนกันว่าข้างในมีอะไร อ๋อ ชิคเก้น ต้องการอะไรดีครับคุณจะซื้ออะไรดีครับมาสเตอร์ เราซื้อเป็นอันนี้เลยแล้วกันนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้น สงสัยไอรอนแมนต้องไปพิทักษ์โลกอีกแล้ว แต่เธอนั้นทำให้ฉันได้รู้ได้ซึ้งถึงความจริงว่า มันแต่แคสเกมกูยังร้องเพลงได้ สำหรับสูตรที่เราใช้นะครับก็จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นสูตรวันพัน ผมเรียกอย่างนี้นะครับเป็นสูตรวันพันแมนนะฮะ ว่าทำไมผมถึงเรียกงั้นน่ะเหรอเดี๋ยวเรามาดูกันเลยมันจะเป็นยังไง ถ้าหากว่าผมฟาดอิตาลีนี่ ระหว่างใช้ไม้กระบองกับ หมัด นี่คือไม้กระบองนะฮะ ส่วนหมัดเดี๋ยวจะจัดให้เดี๋ยวนี้เลย ก็มันจะแหลกๆหน่อยนะครับผมนะเพราะว่าผมมัดเยอะ <laughs> นะฮะมันก็ไม่ได้เยอะมากหรอกอุ้ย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 ถอย ชูนิ้วกลางเลย โอเคนะครับ เราก็ตอนนี้เราก็มีอินฟราเรดด้วยนะฮะ เราจะเปลี่ยนจากเป้าหมายกรีเป็นถ้วยอุ้ย เป็นอีนี่กันนะฮะ นี่ โอ้ย ไม่ได้ใส่สูตรมอด ขอเวลาเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวเราใส่สูตรก่อน ปึ้ง เออ
เอลโกไม่ได้กลางเหรอ
อยู่ไหนวะ
เอลมันไม่กลางหรอ เขาให้รีบมันหนีได้นะ
นี่ no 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 นี่ครับเจอแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ทำเหมือนกูแบบตันแม่น5 วิอะไรประมาณเนี้ย
อะไรของมันวะเนี่ย อ๋อ
เอออะไรของมึงวะ
แม่งสงสัยอะไรแบบงงๆอ่ะ
โอเคนะฮะ เอาละ
รีไหม
เราจะลองเอาไม้เบสบอลฟาด
รีกดละ
ผู้คนกันนะฮะ
เล่นเล่นไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
กดสิ
ได้อยู่
เฮ้ย
มึงอ่ะทำไมไม่กลาง
โอ้
ครับก็มาทดสอบตัวเกมนะฮะ แล้วก็โปรแกรมอัดใหม่นะฮะ โอเคนะครับ
ไอ้เหี้ยปืนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ เหี้ยโคตร
ไป
ปืนสัตว์อะ
เอ้ย ค่อยๆบินไป เมืองนี้รู้สึกไม่ค่อยมีคนเลยเฮ้ นะฮะ คิดเหมือนกันไหมล่ะ โอเคครับ ลง เอ๊ะ มันรู้สึกแปลกๆนะ คนมันหายไปไหนหมดเนี่ย ไหนวะ หาไม่เจอครับท่านผู้ชมครับผู้คน ไปเที่ยวที่ไหนกันหมดเนี่ย ดูสิ รถหายหมดเลย อ๋อ ตูเข้าใจแล้ว ผมคิดว่าผมไป
ย้ายเลนไหม
กดเปิดสูตรอะไรสักอย่าง ซึ่งทำให้ผู้คนมันหายไป นะฮะ สงสัยเพราะนี่นั่นเลยว่าแล้ว ไปเราจะไปลองฟาดคนกันนะฮะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อ่อนไส้ ผมกล้าฟาดตำรวจนะรู้เปล่า ถอยยาวๆถอยยาวๆ เราคือรถแมนครับ เราสามารถที่จะ ลดดาวได้ และนี่แหละคือข้อดีของฮีโร่ เดี๋ยวเราจะมาลองต่อยแบบวันพันกันเลยนะฮะ แต่ว่าเราจะไม่ต่อยต่อหน้าตำรวจครับ โอเคมันก็จะมืดแล้ว งั้นเดี๋ยวเราใส่อินฟราเรดกันเลยนะฮะ ตีด อ๋อ อ๋อ
เฮ้ย
เนี่ยอินฟราเรด
จีแน่ดีจีแน่
ตรึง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 
ไปเพื่อนเป็นไรเพื่อน
วัมพานอุ้ยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ สุดยอดครับ สุดยอดแห่งหมัดครับผม
อ๋อหมดเลย
เป็นไง เจ๋วเลยใช่ไหมล่ะ
แค่ไปตั้งใจร้านนะ
นะฮะ ก็นะ ถ้า
ขอไปดึงได้ไหม
อยากได้
ขอ
GTA นะครับ หรือ
ปลาเปล่าวะ
ว่าอยากเล่นนะครับ เดี๋ยวจะสอนโหลดแล้วเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ เฮ้ย ไอ้ กดรถคันนู้นเลยนะฮะ ไม่เป็นไรครับ เรามีความสามารถที่จะ ทำให้ตัวเองบินได้
เรโวไปล่างนะ
เรามีความสามารถพอนะฮะ จูเลย
เฮ้ยเดวูดเดวูด
ไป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 
เดวูดไปละ
นี่ไง
ดาบดาบได้รถแล้วได้รถแล้วครับ โอเคนะฮะ เราคือ ซูเปอร์ฮีโร่สักอย่าง <laughs> ซูเปอร์ฮีโร่บ้าอะไรเนี่ยไปฆ่าคนเอารถมอเตอร์ไซค์แค่คันเดียว เฮ้ย สงสัยต้องไปเป็นตัวร้ายแทนแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ฟังเพลงอะไรวะเนี่ย โอเคนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ มันจะแหลกๆหน่อยนะฮะ
บุกมาบุกมาเออ
งั้นเดี๋ยวเราจะกลับไปบ้านเรากันนะครับผม ที่ผมลงมอดมาก็คือ มอดท่าทางกับ มอดท่าทางกับ อะไรนะ มอดท่าทางกับเนี่ยมอดสกินเนี่ยไอรอนแมนเนี่ยนะฮะ
ศัตรูหายไป
อย่ามาขวางทางรถแรงสิ อย่างนี้ต้องใช้สูตรนั้นอีกแล้วท่านผู้ชมครับ เราจะไล่ ยกหน้าเทพๆสักทีนะฮะ
ศัตรูหายไป
รถดำ โอเค แป๊บนะครับผม ไปไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเมืองมันจะเงียบผิดปกติ มันจะไม่ดีเอานะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคครับผม ใกล้ถึงบ้านเราแล้วนะครับผม จริงๆแล้วนะครับ ไอรอนแมนครับ มันไม่ได้ ชื่อโทนี่สตาร์กนะครับผม คนที่เป็นไอรอนแมนไม่ได้ชื่อโทนี่สตาร์คครับ ที่มันชื่อ CJ นะฮะ หรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับ เปิดลงรถไม่ได้อะ เออ ทีนี้เปิดได้เนาะ ฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเอารถจอดไว้ข้างนอกแล้วกันนะฮะอ๋อ มีแต่เงาคนเงามอไซค์อยู่ไหนวะเนี่ย
มีผู้ถ่ายนะไปไหนไม่รู้
มันคือปืนบ้าอะไร โอเคลูกกระสุนไม่ลด เพื่อลูกกระสุนลดแหม่ เครียดเลยนะ ฟึบแล้วคือไอรอนแมน โอ้ โอ้ โอ้โดดสูงไปแล้ว นั้นไปเดี๋ยวเราจะไปหาที่ที่เราจะกระโดดและบินกันดีกว่านะฮะ ก็อันนี้อย่างที่บอกนะฮะผมมาลองเกมเฉยๆนะฮะ ฮอ ฮอตกเกียร์ต่อเอ้ยเอ้ยร้านเหล้าร้านเหล้า ร้านเหล้านี่น่าเข้าจริงๆเลยนะฮะ เฮ้ยเข้าทางนี้เข้าทางนี้ เดี๋ยว รีบเดินไปนะฮะพอดีว่าลงมัดเข้าบ้านได้ทุกหลังมา อ่ะฮะ โอ้เพื่อนนายดีมากเลยเพื่อนเอ้ย เราคือไอรอนแมนเราต้องทำตัวให้สมกับที่ เป็นฮีโร่
เออโทษนะโทษโทษเดี๋ยวเวล9เอาไปเลย
ฮีโร่จริงๆเลย โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาเล่นตู้เกมกัน โอเคปึ๊บ เล่นไงวะเนี่ยเฮ้ย อ๋อ โอ้ เครียด เดี๋ยวเราต้องมาเล่นตู้ที่สองอันนี้ค่อยดีหน่อยแม่ โอ้เวรละ อุ๊ย เออ ดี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 เว้ย อะชึบอะชึบอะชึบ โอ้ยจะเฮ้ย นี่กี่ชีวิตวะเนี่ย
ยาป่ะ หวานแน่เลยมาห้าตัวนะ
บิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย นะฮะโอเคไม่น่าเชื่อเกมมันก็ซ้อนเกมได้ แล้วเป็นเกมแนว โอ้ เกมแนวตู้เกม อีกเพียงแค่2ใบเท่านั้นเอง เหลือเวลาแค่ไม่กี่วิแล้ว เย่ ชนะแล้วนะฮะโอ้ ค่อยๆบินขึ้นไป
คนหัวเราะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปแทงสนุกกันดีกว่า <laughs> มา ฉันอยากแทงสนุกกว่านาย
เฮ้ยจริงมาสามเลย
มันไม่มีสีแดงๆขึ้นอะ ตังค์อะกูมีนะ แต่ว่ากูไม่สามารถเล่นสนุกได้อะ
เออป้อมเลย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น โอ๊ยโอ๊ย ทำไมคนข้างในมันน่าสนใจอย่างเงี้ย หลบสิ จะเข้าไปหาคนข้างใน
ไปป้อมเลย ออก
อะไรป้อมเลย ป้อมเลยยังไงอ่ะด่าทอแล้วนะกูไม่เอาแล้วนะ
ครับครับครับขอโทษครับ
ไม่เล่นกูไม่เล่นวะ
<laughs>
อ่าฮะโอเคนะครับ ผมแคสเหมือนไม่ได้แคสเลยนะฮะ
กูเข้าได้กูออกเอง
ก็ รู้สึกว่า แล้วก็เล่นมานานพอสมควรแล้วเนาะโอเคนะฮะ ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาสอนโหลดให้นะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยว่าอยากให้โหลด ไม่อยากให้สอนโหลดหรือเปล่านะครับ โอเคครับ งั้นวันนี้ผมก็ขอลาเฮ้ย งั้นวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ